เอาใจคนที่ชอบชาเขียวนะครับ วันนี้เรามีเครื่องดื่มเย็นๆ นุ่มๆ มาฝากนะครับ เราจะทำไอซ์มัทฉะลาเต้ครับ โดยหลักการง่ายๆเลยนะครับ ไอซ์มัทฉะลาเต้ก็คือมัทฉะที่มีส่วนประกอบของนมนะครับ แล้วก็เสิร์ฟมาในรูปแบบเย็นครับ ซึ่งเวลาที่เราจะทำไอซ์มัทฉะลาเต้นะครับ เราจะต้องละลายผงมัทฉะซะก่อน เพราะว่าปกติแล้วตัวผงมัทฉะเนี่ยครับเขาจะต้องใช้ความร้อนในการละลายนะครับ เลือกมัทฉะที่มีคุณภาพ เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญมากต่อรสชาติของเครื่องดื่มของเรานะครับ ในการละลายมัทฉะเนี่ยครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์พิเศษ ก็คือเป็นตะกร้อไม้ไผ่แบบนี้ เขามีชื่อเรียกว่าชาเซนนะครับ ลักษณะของเขาจะเป็นก้านเล็กๆนะครับ ทำให้เวลาที่เราคนแล้วเนี่ยตัวมัทฉะแตกตัวได้ง่ายครับ เราใช้มัทฉะทั้งหมด หนึ่ง ช้อนชาครึ่งนะครับ พลจะใส่น้ำร้อนลงไปนะครับ น้ำร้อนอันนี้นะครับ หลังจากที่ต้มเดือดแล้ว พลเอาออกมาพักนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้ำที่ร้อนเกินไปเนี่ยจะทำให้มัทฉะเนี่ยรสชาติไม่ดีนะครับ อาจจะไปเหมือนว่า burn ตัวมัทฉะ ใช้อยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบ องศาก็พอแล้วนะครับ ใส่ลงไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็คนครับผม วันนี้เราจะเสิร์ฟในรูปแบบ layer นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากให้ตัวมัทฉะเนี่ยครับนอนอยู่ที่ก้นแก้วหรือว่าลอยอยู่ที่ด้านบนนะครับ เราจะต้องทำส่วนประกอบที่อยู่ด้านล่างนะครับ ให้มีความเข้มข้นมากกว่านะครับ สมมุติว่าพลต้องการจะให้ส่วนประกอบของนมเนี่ยครับอยู่ชั้นล่างนะครับ เราจะเพิ่มความเข้มข้นด้วยการปรุงด้วยน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมที่เราใช้วันนี้นะครับ เรียกว่า simple syrup simple syrup ก็คือน้ำเชื่อมมาตรฐาน มาตรฐานยังไงครับ อัตราส่วนของเขาเวลาที่เราทำน้ำเชื่อมตัวนี้ครับ สัดส่วนของน้ำตาลต่อน้ำน้ำหนักเท่ากัน เช่นถ้าเผื่อเราใช้น้ำตาลหนึ่งโล เราก็จะใช้น้ำหนึ่งกิโลเช่นเดียวกันนะครับ นำไปตั้งไฟละลายแล้วก็พักให้เย็น สามารถเก็บได้นะครับในตู้เย็นเก็บได้ประมาณหนึ่งเดือนครับ ความหวานแล้วแต่ที่เราชอบเลยครับ พลใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับและแน่นอนนะครับ เวลาที่เราเสิร์ฟเนี่ยเราต้องเสิร์ฟในแก้วใส่น้ำแข็ง ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าน้ำแข็งจะเจือจางรสชาติของนม อันนี้ให้เป็น option นะครับ เราสามารถใส่วิปครีมลงไปได้เล็กน้อยครับผมวันนี้พลใช้เป็นวิปครีมแล้วก็นมวัวนะครับ แน่นอนครับสำหรับคนที่แพ้นมวัวหรือว่าอยากจะได้นมทางเลือกนะครับ สูตรนี้ปรับเปลี่ยนได้หมดเลยครับ ตอนนี้นะครับชั้นของนมของเราพร้อมแล้ว ชั้นของชาเขียวก็พร้อมแล้วเช่นกันนะครับ เราเตรียมแก้วใส่น้ำแข็งได้เลยครับ และแน่นอนนะครับว่าเทคนิคเดียวกันนี้เราสามารถใช้กับโกโก้หรือกาแฟแบบเป็นผงปรุงสำเร็จก็ได้เช่นเดียวกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ เครื่องดื่มเย็นๆในรสชาติของมัทฉะเข้มข้น ไอซ์มัทฉะลาเต้ครับ